ในเชิงงานสังเคราะห์วันนี้เรายังคงเห็น นะครับว่าสหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้ว นะครับก็เริ่มดีขึ้นนะแต่ก็ยังไม่ดีที่สุดยังคงมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทะลุกว่า101 ล้านคนนะครับในทั่วโลกนะครับในสหรัฐอเมริกามีคนตายมากกว่า 500,000 คนเข้าไปแล้วนะครับทะลุไปเรียบร้อยแล้ว นะครับโควิด -19 ตอนนี้เริ่มมีการแจกจ่ายวัคซีนโควิด -19 ในประเทศไทยวัคซีนเดินทางเข้าถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย ก็เริ่มทำการฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์และผู้เกี่ยวข้อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศแล้วก็เรื่องแปลกๆฮะโดยเฉพาะเรื่องราวของยานอวกาศ นะเหมือนคล้ายกับ UFO คราวนี้เจออีกรอบแล้ว เริ่มต้นที่ศึก ล้างเลือด นะครับเกิดการจลาจลในเรือนจำเอกวาดอร์นะครับปรากฏว่ามีคนตายอย่างน้อย62ราย นะครับ นักโทษเสียชีวิตอย่างน้อย62รายได้รับบาดเจ็บอีกหลายคนหลังจากเกิดการจลาจลในเรือนจำ3แห่งในเอกวาดอร์ดินแดนที่แก๊งคู่อริเปิดศึกเข่นฆ่ากันบ่อยครั้ง ในสถานคุมขังที่แออัดของประเทศฮะก็เป็นการจลาจลที่เกิดขึ้น ในขณะที่เกิดเหตุรถไฟชนรถบรรทุกเปลวไฟ มหึมาพวยพุ่ง นะฮะราวกับหนังฮอลลีวูด ขบวนรถไฟขนส่งน้ำมันนะครับเบนซิน นะครับเกิดระเบิด ท่วมราวกับฉากในภาพยนตร์ฮอลลีวูด นะครับซึ่งเข้าชนกับรถบรรทุกขนาดใหญ่18ล้อคันหนึ่ง กำลังขับข้ามทางรถไฟในรัฐเท็กซัสนะครับจากการเปิดเผยของตำรวจคลิปวิดีโอดังกล่าวเผยแพร่เหตุการณ์ที่เมืองคาเมรอนในมิกแลมเคาน์ตี้พบเห็นกลุ่มควันมหึมาพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า จากนั้นเปลวไฟก็ขยายใหญ่ก็ลุก นะฮะพรึบราวกับระเบิดปรมาณูตำรวจ เปิดเผยว่าจำเป็นจะต้องอพยพผู้คนออกจากบ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงและมีโรงเรียนอย่างน้อยหนึ่งหลังได้รับความเสียหายจากเปลวเพลิงที่เกิดขึ้น ในขณะที่ศาลจีนสั่งสามี จ่ายค่าเงินชดเชย ภรรยา 200,000 นะฮะค่าทำงานบ้าน นะครับ เป็นคดีแรกนะครับภายใต้ประมวลกฎหมายแพ่งใหม่ของจีน นะครับศาลแห่งหนึ่งของปักกิ่ง สั่งสามีรายหนึ่งจ่ายเงินหลายหมื่นหยวนแก่ภรรยาหย่าร้างกันนะครับ เป็นเงินค่าชดเชยทำงานหนัก และ น่าเบื่อหน่ายตลอดระยะเวลา 5 ปีของชีวิตสมรส คดีที่จุดชนวนการโต้เถียงอย่างเผ็ดร้อน ในสื่อสังคมออนไลน์ ในเรื่องของเจ้าชายฟิลิปนะครับปรากฏว่าพระสวามีของ พระนางอลิซาเบธที่2ทรงมีพระอาการติดเชื้อนะฮะต้องประทับ โรงพยาบาลอีกหลายวัน เจ้าชายฟิลิปนะครับซึ่งเป็นดยุคแห่งอดินบะระนะครับ พระราชสวามีสมเด็จพระราชาธิบดี ราชินีอลิซาเบธที่2นะครับแห่งอังกฤษ ทรงมีอาการติดเชื้อนะครับและคาดว่าต้องประทับที่โรงพยาบาลอีกหลายวัน ครับการแถลงการของสำนักพระราชวังบักกิงแฮม นะครับดยุคแห่งอดินบะระยังคงประทับที่โรงพยาบาล คิงส์เอ็ดเวิร์ดที่ 7 เพื่อรักษาพระอาการติดเชื้อทรงรู้สึกสบายดีและตอบสนองต่อการรักษาแต่คาดว่ายังคงประทับอยู่โรงพยาบาลอีกเป็นเวลาหลายวันซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์การเคลื่อนไหว นะครับที่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีกฮะหนุ่มจีนก็ปรากฏว่าปีนขึ้น ซิทอัพนะฮะบนเสาไฟฟ้าทำไฟดับเป็นวงกว้าง นะครับ ชายคนหนึ่งในจีนปีนขึ้นบนเสาไฟฟ้าเพื่อทำซิทอัพด้านบนนะครับ สร้างความตกตะลึงแก่ผู้พบเห็น ก่อไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างกระทบประชาชนหลายหมื่นครอบครัว นะครับตามรายงานของสื่อมวลชนท้องถิ่นตำรวจพาชายไม่ทราบชื่อนะครับรายดังกล่าวไปยังโรงพักนะครับหลังสร้างวีรกรรมแปลกๆนะฮะแปลกประหลาดนะครับบริเวณชานเมืองเฉิงตูทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ฟิลิปปินส์นะครับทำการจับกุมหญิงอิสลามิสต์นะจำนวน 9 คน เตรียมระเบิดฆ่าตัวตายทำการโจมตีทหาร นะครับกองทัพฟิลิปปินส์ทำการจับกุมผู้หญิงจำนวน 9 คน ซึ่งมีแผนระเบิดฆ่าตัวตายโจมตีที่มั่นของทหารทางตอนใต้ โดยพบว่าผู้ต้องหาส่วนใหญ่เป็นภรรยาม่าย ลูกสาวของพวกนักรบ อาบูไซยาบนะครับซึ่งเป็นขบวนการก่อการร้ายซึ่งเชื่อมโยงกับกลุ่ม ไอซิสนะครับก็อ้างพระเจ้า นะฮะก็จะทำการล้างแค้น ในขณะที่ฟิลิปปินส์นะครับก็เสนอส่งออก พยาบาล นะครับแลกวัคซีนโควิด -19 จากอังกฤษและก็เยอรมนี นะครับรัฐบาลของฟิลิปปินส์ยื่นข้อเสนอส่งออกบุคลากรหลายพันคนนะครับโดยเฉพาะพยาบาลไปทำงานในอังกฤษและเยอรมนีหากทั้งสองประเทศตกลงที่จะบริจาควัคซีนป้องกันโควิด -19 ช่วยเหลือนะคนแดนกาตาล็อก นะครับข้อเสนอของอเมริกาได้รับการเปิดเผยและล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษประกาศแล้วว่าไม่สนใจ นะครับเนื่องจากต้องฉีดวัคซีนให้กับคนทั้งประเทศก่อนเป็นอันดับแรก หากให้ในอนาคตมีวัคซีนมากเกินพอก็พร้อมที่จะมอบให้กับต่างชาติ ผู้อำนวยการสำนักงานกิจการระหว่างประเทศของกระทรวงแรงงานของฟิลิปปินส์นะครับแถลงว่า รัฐบาลพร้อมที่จะขยายเพดาน ส่งออกบุคลากรทางการแพทย์เพื่อแลกกับวัคซีนโควิด -19 จากอังกฤษและเยอรมนี นะครับซึ่งมีแผนที่จะนำไปฉีดให้แก่ แรงงานที่ออกเดินทางไปทำงานต่างประเทศรวมไปถึงพลเมืองของฟิลิปปินส์ที่อีกหลายแสนคนนะที่เดินทางกลับมายังประเทศเช่นกันนะ ในขณะที่ World Bank นะครับก็ทำการขู่จะ อุดหนุนนะครับระงับการอุดหนุนวัคซีน ของเลบานอนนะครับหลังพบนักการเมืองแซงคิวฉีดก่อนเพื่อนเลยนะครับ ธนาคารโลกหรือ World Bank นะครับออกมาเตือนว่าอาจตัดสินใจระงับเงินอุดหนุนการจัดซื้อการป้องกันการฉีดโควิด -19 ที่ให้แก่เลบานอน หลังพบว่ามีนักการเมืองหลายคนใช้อภิสิทธิ์แซงคิวฉีดวัคซีนโควิด -19 ก่อนเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง World Bank ได้อนุมัติวงเงินไป 34 ล้าน สหรัฐอเมริกาหรือประมาณ 1,000 กับ 20 ล้านบาทเพื่อจัดซื้อวัคซีนของไฟเซอร์และ BioNTech จำนวน 2 ล็อต นะครับรวมทั้งสิ้น 60,000 โดสนะครับซึ่งถูกจัดส่งไปให้แก่เลบานอนในเดือนนี้ ก็มีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยในเลบานอน ในขณะที่ CNN รายงานล่าสุดนะไทเกอร์วูดมีสติและฟื้นตัวจากการผ่าตัด ฉุกเฉินนะครับหลังไปถ่ายทำทีวีคำแนะนำเล่นกอล์ฟกับดาราชื่อดัง นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าพญาเสือไทเกอร์วูดนะวัย 45 ปี นะครับที่มีสตินะฮะ และกำลังอยู่ระหว่างการฟื้นตัวจากการเข้า รับ ผ่าตัดฉุกเฉินนะครับเกิดเหตุรถคว่ำใกล้ ลอสแองเจลิสนะครับที่ลอสแองเจลิสพบกำลังมุ่งหน้าไป คันทรีคลับนะครับเพื่อ ถ่ายทำคำแนะนำเรา เซเลบริตี้นะครับชื่อดังในการเล่นกอล์ฟรวมทั้งภรรยาของวิลสมิธนักบาส NBA ชื่อดังด้วยฮะและจู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เหตุการณ์ประหลาดนะฮะเกิดขึ้น วัตถุประหลาดจานบินมุ่งผ่านกล้องขณะถ่ายทอดสดนะครับสภาพอากาศในบราซิล นะครับรายงานสภาวะอากาศทางเหนือของเซาเปาโลของบราซิล นะครับดูเหมือนการถ่ายติดวัตถุ นะครับปริศนารูปร่างคล้ายจานบินพุ่งบนท้องฟ้า ระหว่างเกิดพายุ สร้างความฮือฮาและตกตะลึงแก่ผู้ชมทางบ้านทางสถานีโทรทัศน์เป็นอย่างมาก ผู้ชมหลายพันคนสังเกตว่าวัตถุ ปริศนา นะครับกำลังพุ่งผ่านท้องฟ้านะครับถูกช่องทฤษฎีสมคบคิดทั้งหลายบน YouTube นำไปเผยแพร่ต่อเป็นวงกว้างในสื่อสังคมออนไลน์ นะครับในคลิปวิดีโอเห็นผู้สื่อข่าวกำลังพูดเกี่ยวกับพายุลูกหนึ่งที่กำลังคลืบคลานเข้าเมืองระหว่างนั้นก็มีวัตถุปริศนาบินขึ้น นะครับบริเวณทางขวาของจอมันมุ่งหน้าเข้าหน้าจอโทรทัศน์เป็นแนวตรง และภายในระยะเวลา 10 วินาที นะครับช่อง YouTube ช่องหนึ่งซึ่งเป็นช่อง ที่บรรดายูทูบเบอร์สังเกตเห็นปริศนาดังกล่าววัตถุนี้ดูเหมือนจะ มีปีก มันมีรูปทรงเหมือนหินนะครับ แนวทางเคลื่อนที่น่าทึ่งมากดูเหมือนจะ ไม่ใช่เครื่องบินเรือเหาะ ไม่เคลื่อนที่เร็วขนาดนี้ หากพิจารณานะครับอาคารที่อยู่เบื้องล่างวัตถุนี้มีขนาดใหญ่มากผู้ชมคนอื่นก็ไหลบ่าสู่สังคมออนไลน์ นะครับแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวัตถุประหลาดดังกล่าวนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นวัตถุทรงจาน มองจากด้านข้างส่วนอีกคนมองว่า ดูเหมือนจะ ลูกผม ทิกแท็กและคนอีก3คนระบุว่ามันเป็นหนึ่งในวิดีโอจริง เท่าที่เคยเห็นมานะครับอย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อในวิดีโอดังกล่าวโดยบางส่วนก็คาดว่าจะเป็นฝีมือของการตัดต่อมากกว่า ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับในพม่าตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของพม่าก็เดินทางมาพบพลเอกประยุทธ์ในประเทศไทย นะครับก็แน่นอนฮะมีความเป็นไปได้สูงที่จะขอความร่วมมือในการจัดการกับแกนนำม็อบที่อยู่ในประเทศไทยให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับหลังจากที่มีการจัดกลุ่ม จัดการชุมนุมที่หน้า UN ในประเทศไทย นะครับแล้วก็ ขอให้มีการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปอย่างแน่นอนนะแน่นอนซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐมา ในขณะที่ทางสหรัฐอเมริกาก็มีการจัดประชุมกับประเทศไทยและมีการชมเชยประเทศไทยที่แก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้เป็นอย่างดี นะครับโดยภาพรวมสถานการณ์ของโลกตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะก็ถือว่าสถานการณ์โดยรวมก็ดีขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์วันนี้เรายังคงเห็น นะครับว่าสหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้ว นะครับก็เริ่มดีขึ้นนะแต่ก็ยังไม่ดีที่สุดยังคงมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทะลุกว่า101 ล้านคนนะครับในทั่วโลกนะครับในสหรัฐอเมริกามีคนตายมากกว่า 500,000 คนเข้าไปแล้วนะครับทะลุไปเรียบร้อยแล้ว นะครับโควิด -19 ตอนนี้เริ่มมีการแจกจ่ายวัคซีนโควิด -19 ในประเทศไทยวัคซีนเดินทางเข้าถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย ก็เริ่มทำการฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์และผู้เกี่ยวข้อง เรื่องของจานบินคงจะเป็นประเด็นให้เห็นชัดเจนนะว่าในเชิงงานสังเคราะห์นั้นนะครับบางส่วนก็เชื่อได้บางส่วนก็เชื่อไม่ได้ ส่วนที่เชื่อได้ก็บอกเป็นเรื่องจริงไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนส่วนที่เชื่อไม่ได้ก็มองว่าอาจจะเป็นเทคนิคการตัดภาพ นะครับของสถานีโทรทัศน์เพื่อสร้างความฮือฮาเพื่อเพิ่มเรตติ้งของสถานีโทรทัศน์ของตนเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า ด้วยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรักสามัคคี แทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า ด้วยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรักสามัคคีแทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการทำดี